สวัสดีค่ะทุกคน ห่างหายกันไปนานเลยนะคะ เพราะว่าแอดไม่สบายค่ะ สรรหามาเล่าสู่กันฟังในวันนี้ จึงอยากจะนำเสนอเรื่องที่น่าสนใจน่าทึ่งน่ารู้ มาให้ทุกคนได้รับทราบเช่นเคยนะคะ สถานที่แรกคือ หมู่บ้านชาวประมงโบราณ อายุกว่า เจ็ดพัน ปีของประเทศเวียดนามค่ะ หมู่บ้านนี้ชื่อว่าไคเบียว หรือที่รู้จักกันในนามหมู่บ้านชาวประมง วุงโอ ตั้งอยู่บนเกาะงอก หมู่เกาะกัตบา อำเภอกัตไห่ เมืองไฮฟอง ประเทศเวียดนามนะคะ หมู่บ้านนี้ตั้งอยู่กลางหุบเขาหินปูนเลียบชายฝั่ง ในปี สองพันเก้า หมู่บ้านชาวประมงแห่งนี้ได้รับการยอมรับให้เป็นอนุสรณ์สถานแห่งชาติ เป็นหมู่บ้านที่เก่าแก่ที่สุดในเวียดนามค่ะ มีอายุประมาณ เจ็ดพัน ปีนะคะ หมู่บ้านนี้มีประมาณ สามร้อย ครัวเรือนเท่านั้นค่ะ อาชีพหลักคือประมงและเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ สิ่งที่พิเศษที่สุดเกี่ยวกับหมู่บ้านชาวประมงแห่งนี้ คือโครงสร้างของเรือนแพ บ้านลอยน้ำ เชื่อมโยงอย่างใกล้ชิด ซึ่งคุณสมบัตินี้ไม่เพียงสะดวกสำหรับการตกปลาร่วมกับการทำฟาร์มเท่านั้น แต่ยังดึงดูดนักท่องเที่ยวจำนวนมากให้มาเยี่ยมชมด้วยค่ะ นอกจากทิวทัศน์ที่สวยงามแล้ว ยังเป็นโบราณวัตถุที่มีมูลค่าสูงอีกด้วย เมื่อมาเยือนผู้เข้าชมจะได้ดื่มด่ำไปกับพื้นที่แห่งบทกวีอันเงียบสงบ และเรียนรู้เกี่ยวกับชีวิตประจำวันของผู้คนที่นี่ สถานที่แห่งนี้ถือเป็นแหล่งโบราณคดีที่มีคุณค่ามากที่สุดในบริเวณชายฝั่งและเกาะของภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเวียดนามค่ะ ที่ดูในภาพนะคะ จะเห็นหุบเขาที่เต็มไปด้วยน้ำทั้งสองข้าง ก่อตัวเป็นโอเอซิสที่มีน้ำสีฟ้าคราม ตั้งอยู่ระหว่างหินทรายที่ตั้งอยู่บนที่สูง นับว่าสวยงามมากนะคะ นี่คือหุบเขาทัชยารัน บนทางหลวงอูซักอิสเมอร์ ซึ่งอยู่ห่างจากใจกลางเมืองประมาณ สี่สิบห้า กิโลเมตร เกิดขึ้นจากการเคลื่อนตัวของน้ำ ลม และการเคลื่อนตัวของเปลือกโลก หินที่ปกคลุมหุบเขาและถูกปกคลุมไปด้วยสีสันต่างๆ ตั้งแต่พื้นดินดูเหมือนจานสีของจิตรกร งดงามมากค่ะ นักท่องเที่ยวต่างตกตะลึงเมื่อเดินเข้าไปในท่าอากาศยานนานาชาติฮ่องกง เพราะที่นี่เขาสร้างกำแพงเมืองเกาลูนในตำนานในล็อบบี้ของท่าอากาศยานนะคะ เมืองเกาลูนเป็นที่รู้จักกันในเรื่องความหนาแน่นและสถาปัตยกรรมที่โดดเด่น ล้อมด้วยประวัติศาสตร์แห่งนี้ยืนหยัดเป็นสัญลักษณ์ของความยืดหยุ่นของเมือง ก่อนที่จะรื้อถอนในปี หนึ่งเเก้าเก้าสาม ตอนนี้ผู้โดยสารสามารถถอยหลังกลับไปทันเวลาในช่วงนั้น และเข้าชมสำรวจสาระสำคัญที่น่าหลงไหลของเขาวงกตในขณะที่รอเที่ยวบินนะคะ นี่คืออุทยานหยุนไถซาน สวรรค์บนดินแห่งมณฑลเหอหนานค่ะ ที่นี่เป็นหนึ่งในอุทยานที่สวยงามที่สุดของมณฑลเหอหนานในประเทศจีนนะคะ และยังได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยองค์การยูเนสโก ด้วยความหลากหลายทางธรณีวิทยาและภูมิประเทศอันตระการตา ทำให้อุทยานแห่งนี้เป็นสวรรค์สำหรับนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบธรรมชาติค่ะ ภูเขาหินปูนที่สูงชันและสลับซับซ้อน สร้างทิวทัศน์ที่น่าทึ่ง น้ำตกมากมายไหลลดหลั่นลงมาจากหน้าผา สร้างเสียงที่ไพเราะและสายน้ำที่ใสสะอาด รวมไปถึงหุบเขาที่ปกคลุมไปด้วยป่าไม้เขียวขจี สร้างบรรยากาศที่สดชื่นและร่มรื่น ทะเลสาบสีฟ้าคราม สะท้อนภาพของภูเขาและท้องฟ้า สร้างความรู้สึกสงบและผ่อนคลาย นี่คือบันไดสเปนนะคะ เป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คที่โด่งดังที่สุดของกรุงโรมประเทศอิตาลี บันไดอันงดงามนี้เชื่อมระหว่างปียัสซาดิสปัญญาที่อยู่ด้านล่างกับปียัสซาตรีนิตาเดมอนตีซึ่งเป็นที่ตั้งของโบสถ์ตรีนิตาเดมอนตีที่อยู่ด้านบนอย่างที่เห็นค่ะ บันไดสเปนที่เห็นนี้เป็นตัวอย่างที่สวยงามของสถาปัตยกรรมบาร็อกนะคะ ด้วยขั้นบันไดที่กว้างและยาว รวมถึงน้ำพุที่ฐานบันได ทำให้เป็นจุดที่น่าประทับใจสำหรับนักท่องเที่ยว เมื่อปีนขึ้นไปถึงด้านบน คุณจะได้พบกับวิวอันงดงามของกรุงโรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งโบสถ์ตรีนิตาเดมอนตีที่ตั้งตระหง่านอยู่ข้างบนค่ะ บันไดสเปนเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวา มีทั้งนักท่องเที่ยว ชาวเมืองและศิลปินมาใช้เวลาพักผ่อน ทำให้เกิดบรรยากาศที่เป็นกันเอง บันไดนี้ถูกสร้างขึ้นในช่วงศตวรรษที่ สิบแปด และมีประวัติศาสตร์อันยาวนานที่น่าสนใจมากค่ะ ปิดท้ายคลิปนี้ด้วยเมืองที่งดงามในประเทศสวีเดนนะคะ นี่คือเมืองแอสโทลเป็นเมืองประมงเล็กๆที่ตั้งอยู่ท่ามกลางโขดหินขรุขระที่โผล่ขึ้นมาจากทะเล เมืองแห่งนี้มีวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม และมีบรรยากาศที่น่าประทับใจ ซึ่งบ้านทั้งหมดที่เห็นจะเป็นบ้านไม้สีขาวหลังคาสีแดง บนเกาะมีถนนแคบๆ และไม่มีรถยนต์นะคะ ทำให้ท่าเรือแห่งนี้เงียบสงบเกือบตลอดเวลาค่ะ จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคลิปสั้นๆที่น่ารักน่ารักสำหรับวันนี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ